ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายวิทยาบุรณศิริ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีเปิดโรงพยาบาล Miracle of Life ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีอย่างเป็นทางการ ณ อาคารโรงพยาบาล Miracle of Life นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งของประชาชนชาวไทย ที่พระองค์ทรงห่วงใยปัญหาสุขภาพชีวิตของราษฎร และมีพระดำริให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันจัดสร้างโรงพยาบาล Miracle of Life เพื่อให้การรักษาพยาบาลและให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ โดยได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ในการก่อสร้างจำนวน แปดสิบ ล้านบาท และทรงมีพระดำริให้มีการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ออกให้บริการประชาชนในจุดที่ยากต่อการเข้าถึงของหน่วยงานอื่นๆอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเจนีฟู้ดได้รับเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับพระราชทานอนุญาตให้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนเรื่องการดูแลสุขภาพของประชาชน ร่วมกับมูลนิธิ Miracle of Life ในครั้งนี้ค่ะ โรงพยาบาล Miracle of Life เปิดให้บริการที่ชั้นหนึ่ง มีห้องตรวจห้องจ่ายยาสำหรับผู้ที่เข้ามารับการรักษา โดยมีรถพยาบาลฉุกเฉินจำนวน สอง คัน ให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนชั้นสองอยู่ระหว่างการพัฒนาให้เป็นห้องพักผู้ป่วยเพื่อสังเกตอาการจำนวน สาม ห้อง และห้องตรวจรักษาโรคเฉพาะทางค่ะเจนี่ฟู้ดรู้สึกปลาบปลื้มและยินดีเป็นอย่างยิ่งในการมีส่วนร่วมในโครงการของมูลนิธิ Miracle of Life เราขอสนับสนุนทุกเรื่องด้านการดูแลสุขภาพ และเราขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมดูแลให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ